วันนี้ในขณะที่ทำงานอยู่นะครับ ผมจะเล่าเรื่องเบาๆสมอง เรื่องเบาสมองสักหน่อย เรื่องหนักๆก็เล่ามา หลายเรื่องแล้ว ผมจะเล่าถึงเรื่อง ไอ คิว ไอ คิว อี คิว ถ้าพูดแบบภาษาบ้านเราก็แบบชาวบ้านเขาว่าความฉลาด ความฉลาดไม่ได้เลือกผู้หญิงผู้ชาย ไม่ได้เลือกคนพิการ ไม่ได้เกี่ยวกับคนแก่ มันเกี่ยวกับมันสมอง ความฉลาดในที่นี่ผมจะยกตัวอย่าง ผมจะเล่าเรื่องมีผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่ง หลายๆคนเขาเรียกว่าแม่ยาย หญิงแก่ๆคนนี้มีลูกเขยหกคน คิดดูสิครับ ลูกเขยทั้งหกคนเนี่ย มีแม่ยายคนเดียวที่บริหารครอบครัวใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ ท่านผู้ฟังครับ คิดดูสิครับ ว่าถ้าไม่เก่งจริงแล้วจะบริหารคนทั้งลูกเขยทั้งหกคนได้ไหม ผมว่ายากนะครับ แต่แม่ยายคนนี้ เก่งมาก ลูกเขยทั้งหกคนนี่แม่ยายคนเดียวนี่เอาอยู่อาผมยกผมจะใช้นามสมมุตินะครับ เอาเป็นว่ายายศรีก็แล้วกัน ยายศรีนี่มีลูกเขยหกคน ลูกเขยแต่ละคนนี่มีความอิจฉาริษยากันด้วย บางทีก็ไม่ถูกกันไม่ถูกกันด้วย นะครับ เมื่อก่อนนี่ครอบครัวใหญ่ๆจะอยู่กันได้ เพราะว่าการทำมาหากิน การดำเนินชีวิต มันก็ยังพอที่จะหากินแบบธรรมชาติยังพอได้นะครับ แต่วิธีการที่ ยายศรีคนนี้เอาลูกเขยอยู่ทั้งหกคนนี่เอายังไงครับ รู้จักคำว่าปั้นข้าวจี่ไหมครับ ปั้นข้าวจี่ คนอีสานรู้จัก คำว่าปั้นข้าวจี่ ตอนเช้าๆหน้าหนาวเนี่ย ผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนเนี่ยนั่งผิงไฟเนี่ยไม่ได้นั่งธรรมดาแล้วครับ ต้องปั้นข้าวจี่ด้วย บางคนก็ให้อร่อยหน่อยก็เอาไข่มาทา แม่ อร่อยครับ ภาษาอีสานว่าแซ่บ ยายศรีคนนี้ตื่นเช้าขึ้นมา รู้ละว่าลูกเขยหลายคนนี่มันไม่ค่อยถูกกัน วันแรกที่คิดได้ก็เรียกลูกเขยคนโตมาก่อน เรียกมาก็ ถือปั้นข้าวจี่อยู่ปั้นหนึ่ง บอกกับลูกเขยว่า อันนี้แม่ยายปั้นให้ จี่ข้าวให้ตั้งแต่เช้า ก่อนลูกเขย คนโตจะไปทำงาน อ้าว ปั้นข้าวจี่นี่อย่าบอกใครนะ ไม่เคยปั้นให้ใคร ฉันรักแกนะ โอ้โห ลูกเขยคนโตยิ้ม ยิ้มแฉ่ง ยิ้มไม่หุบเลย ดีใจว่าแม่ยายนี่รัก วันนั้นดีใจทั้งวันเลย แม่ยายปั้นข้าวจี่ให้ วันต่อมา ว่ากี่วันไม่รู้หรอกครับ วันต่อมาก็แล้วกัน เรียกลูกเขยคนที่สองมา ก็พูดอย่างเดียวกันแหละครับ บอกว่า แม่รัก ลูกเขยคนนี้ จึงได้ปั้นข้าวจี่ให้ อย่าบอกใครนะ ว่าแม่ยายปั้นข้าวจี่ให้ ปั้นให้แต่แกคนเดียวนะโอ้โห คนที่สองนี่ก็ดีใจ ยิ้มทั้งวันอีก ลูกเขยคนที่สองนี่ยิ้มทั้งวันนะ ว่าแม่ยายนี่รักตัวคนเดียวเหมือนกัน อืม เหนื่อยทีไรคิดถึงแต่คำพูดของแม่ยายตลอด ทำงานนี่เก่งด้วย ได้กำลังใจวันต่อมาคนที่สามก็ทำเหมือนเดิมครับเรียกมาแล้วก็ปั้นข้าวจี่ให้ก็พูดแบบเดียวกัน พูดว่ารัก เหมือนกัน ว่ารักคนเดียวอย่าบอกใครก็เหมือนเดียวคำเดียวครับคนที่สี่ที่ห้า ก็ทำเหมือนกันหมดคนสุดท้ายก็ คนที่หกนี่ก็ บอกว่ารักคนเดียวเหมือนกัน ก่อนจะไปทำงาน จนครบหกคนนะครับ ก็ดีใจทั้งหมดแล้วครับหกคนไม่ได้พูดได้จากับใครแล้ว ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเพราะว่าแม่ยายไม่ให้เล่า ก็ปั้นข้าวจี่ให้ทุกคนนั่นแหละ สุดท้ายลูกเขยทั้งหกคนนี่ก็รักแม่ยายคนเดียว ว่าแม่ยายนี่ดี ต่างคนต่างยิ้ม สุดท้ายก็ถูกกัน ถึงจะรู้ก็คงไม่เป็นไรมั้ง เพราะว่าแม่ยายก็ให้ทุกคน แต่อันนี้ไม่รู้นะครับไม่รู้เลย คิดว่าแม่ยายรัก ก็ดีใจทั้งหมดนั่นแหละ สรุปว่าครอบครัวนี้สามัคคีเพราะยายศรีคนเดียว ที่วางแผน เอาลูกเขยให้อยู่ นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องเล่านะครับก็นานมาแล้วล่ะ แต่ทุกวันนี้ ใช้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมไม่ยืนยัน แน่ลูกเขยสมัยนี้หัวแหลมซะจริงๆคงจะยากนะเนาะอันนี้มันเป็นเรื่องเล่านะครับก็เป็นเรื่องที่เบาสมอง สนุกสนุกกันฟังกันไปนะครับประทับใจยังไงล่ะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามเรื่องต่อไปนะครับผม ทรงพลหรืออาศักดิ์จัมโบ้เป็นคนเล่าเรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
กด subscribe ติดตามคลิปใหม่ ช่องโดนใจด้วยครับ